สวัสดีปีใหม่ครับ แฟนบอลชาวสุพรรณบุรี ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่ครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสนุก ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานที่ตั้งไว้ครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขออวยพรให้แฟนบอล Suphanburi เอฟซีทุกคนมีความสุขมากๆครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆประการด้วยครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนบอลทุกคนครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของแฟนบอลทุกคนครับผม
สวัสดีปีใหม่แฟนบอล Suphanburi เอฟซีทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ เป็นปีที่ดีตลอดทั้งปีครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเงินทองเยอะๆครับ
Fala, torcedor, estou passando aqui para desejar um feliz ano novo para todos é, e dizer que precisamos de vocês para que nesse próximo ano possamos alcançar todos os objetivos do clube.
Happy New Year กับกับแฟนคลับทุกคนครับ แล้วก็แฟนคลับจะได้บรรลุเป้าหมายในในที่เราตั้งไว้ในในในเลขสองครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ ขออวยพรให้แฟนบอล Suphanburi เอฟซีครับร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการครับผม
อ่าสำหรับผมก็อ่าขออวยพรอ่าแฟนคลับ แล้วก็พี่น้องชาวสุพรรณทุกคนนะครับอ่าให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับปีใหม่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่แฟนบอลสุพรรณบุรีครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ปีหน้าเป็นปีที่ดีของแฟนบอลทุกคนครับ